这些潮湿东西没有东西，
อืมอะไรเป้าซื้อมา
对，这个叶子它就很好折。那么我看现在不懂有没有，呃，菜呃，你去小贩中心买炒粿条，油油腻腻的东西，
อืม อืม应该有好像在สวัสดีค่ะขาเลาะมาตรงนี้ขาเลาะเจอบางนะคะเขาแอบอยู่ตรงนั้นนะคะตัวไม่ใหญ่
它这个叶子。
ตัวประมาณ สามสี่ ขีดนะคะ แล้วบนนู้นก็มีกระรอก กระรอกอยู่ตรงนี้ เขาทำความสะอาดขน นี่ซูมสุดๆแล้วนะคะ เห็นตาเขาไหม กระรอกก็อยู่บนนู้น มองมาหาขาเลาะเฉยเลย ดูเขาจะไปที่ไหน นอนต่อ อยู่ตรงนี้สะท้อนแสง ไลท์สควิต ตัวนี้ตัวเล็กลูกเขา เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ ดูไม่ได้นะคะ มันสะท้อนแสงอยู่ตรงนี้ เห็นชัดหน่อย ค่ะเราบอกให้เขาดูด้วยนะ เขา เขาก็ขอบคุณนะ ค่ะเราพูดไทยเขา เขาหันมาหา เขาหันมามองขาเลาะเลย แล้วเขาก็โบกมือบายบายไปนู่นแล้ว เมื่อกี้มันสะท้อนแสงเลยเห็นไม่ชัด เรือทำความสะอาดอยู่ตรงนู้น ต้นที่บังเกาะเมื่อกี้ไม่สูงนะคะ ไม่รู้เสียงใครเดินอยู่ไหน เดินผ่านตรงนี้ก็เจอเห็ด เห็ดนี้น่าจะกินได้นะคะ สวยๆ แต่ไม่เยอะ นี่เขาบินว่อนดูแลความปลอดภัยนะคะเนี่ย สองลำ
这些潮湿东西没有东西，
อืม อะไรเป้าซื้อมา
对，这个叶子它就很好折。那么我看现在不懂有没有，呃，菜呃，你去小贩中心买炒粿条，油油腻腻的东西，
อืม 嗯，应该有，好像在，
它这个叶子，
嗯。
这个叶子它就放在上面，垫一个报纸，它就放在上面。
好像泰国他们用那个香蕉叶，到现在还
新加坡也是用香蕉叶啊，
对，香蕉
这个就很简便了，一粒一粒一粒放。
有听过啦，这个以前是用来包
对。
包包，嗯，谢谢。เมื่อกี้ค่ะเราเจอผู้หญิงสวหนึ่งคนเข้ามาออกกำลังกายนะคะ เขาก็บอก เขาก็แนะนำ แนะนำต้นไม้ให้ขาเลาะดู เนี่ยใบตองที่ที่ต้นในป่าน่ะ ที่เขาสมัยก่อนๆเขาใช้ห่อห่ออาหารนะคะ เขานึกว่าขาเลาะไม่รู้ แต่ขาเลาะก็ฟังง่ายแอบถ่ายเอาเสียงเขาด้วย แอบเก็บเสียงเขาไว้ เขาเล่าแล้วก็บอกขอบคุณ ภาษาจีน โอ้ย ตัวนี้โคนอีกแล้ว ดูน้ำขังแบบนี้จะมี จะมียุงเยอะนะคะ ช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดหลายที่ ที่ขาเลาะอยู่ตรงนั้นก็เป็นจุดแดงเลยนะคะ ที่มีไข้เลือดออกกันเยอะ มอสนี่สวยจังเต็มคอนเลย เมื่อกี้คนที่สวที่ขาเราแอบเอาเสียงเขานะคะ เขาถามขาเราว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าค่ะเราก็บอกไม่ใช่ ก็จริงนี่ค่ะเราเป็นคนเป็นลูกสาวคนเหนือนี่คนไทยนี่ ก็เลยบอกว่าไม่ใช่เขาก็เลยพูดภาษาจีนกลางใส่เลย แนะนำนู่นแนะนำนี่ให้ให้ขาเราฟัง แต่ก็ดีนะที่เจอคนใจดีแบบนี้บางคนเขาไม่ดูไม่ไม่มองหน้าเราด้วย ขาเลาะเดินไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็เรียกขาเลาะเธอใช่คนพื้นที่ไหม ฉันจะแนะนำอะไรให้เธอ เป็นต้นไม้ เป็นเครือเถาวัลย์ เขาจับแมลง อืม ค่ะแล้วก็คุยกับเขานิดนึงแล้วก็แยกค่ะ แล้วก็บอกขอบคุณเขาแล้วก็แยกกัน อืม อืม เสียง เสียง ไม่รู้นกอะไร ค่ะ แล้วสังเกตดูต้นไม้ทุกต้นจะมีปลวกนะคะ ต้นนี้ก็มี เฮ้ยเราเจอ เจอแมงมุมแมงมุมสีขาว ถ่ายได้แค่นี้แหละตรงนั้นก็มีใยแมงมุม แล้วแมงมุมตัวเล็กๆเกาะอยู่ นี่ นี่ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เห็นไหม ต้นไม้ต้นนี้อีกไม่นานเขาคงจะล้มลงแล้วค่ะ เพราะว่ามีปลวกกินแล้ว ไม่รู้เสียงนกอะไร นู่น อีกตรงนู่น โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ